เที่ยวอ่าวนางเลือกโรงแรมไหนไม่ผิดหวัง สนใจกดไปที่ location หลังจากนั้นดูรายละเอียด เลือกวันที่พัก เลือกห้องที่สนใจ ใส่โค้ด Agoda TikTok ลด 10%
ถ้าถามผมว่านะครับ เวลาไปเที่ยวไหนแล้วไม่มีเวลาเลือกโรงแรม ไม่มีเวลาดูรีวิวโรงแรมเนี่ย คุณจะเลือกโรงแรมในเครือของอะไร สำหรับผมแล้วนะครับ หนึ่งเลย B2 ครับ
สวัสดีครับ การเดินทางของกาลิเลโอ และโรงแรมที่ผมจะพาทุกคนมานั้น ทุกคนเห็นป้ายแล้วใช่ไหมครับ เขาจะอยู่ในซอย 11 เข้ามาไม่ได้ลึกมาก แต่ระยะทางจากโรงแรมไปหาดก็ประมาณ 1.7 กิโล ถือว่าไม่ได้ไกลมากนะครับ ขับรถแป๊บเดียวเอง ผมมาถึงแล้วครับ ผมขออนุญาตเฉลยนะครับ ที่นี่คือ B2 krabi primier hotel และคำตอบที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าผมจะเลือก B2 ก็เพราะ B2 หนึ่งมีมาตรฐานที่คุ้มค่ากับราคา เริ่มตั้งแต่หน้าโรงแรมนะครับ ที่นี่มีที่จอดรถให้เยอะ ในส่วนของล็อบบี้นะครับ ดูหรูหรามากเลย ล็อบบี้มีคาเฟ่ แล้วก็ในส่วนของ reception ก็จะมีพนักงานตลอด 24 ชั่วโมง หลังจากเช็คอินนะครับ เราก็เดินมาดูพื้นที่ส่วนกลางนะครับ พื้นที่สีเขียวกว้างนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำสวยด้วย แล้วก็เติมเต็มความสะดวกด้วยฟิตเนส ใครสนใจอย่าลืมกด location นะครับ